นุสติธรรม ธรรมที่ควรระลึกนึกถึง น้อมมาเป็นองค์ภาวนา มีโยนิโสมนสิการ พิจารณาใคร่ครวญ สาระธรรมนั้น ให้เกิด มีปรากฏขึ้นเป็นดวงปัญญา แก่ดวงจิตและศรัทธาของตน ในช่วงที่เจริญภาวนา ปฏิบัติ อบรมขัดเกลาจิตใจตนด้วย วิธี ของการ ดำรงทรงไว้ซึ่งจิตให้ตั้งมั่นอยู่บนฐานแห่งธรรม ฐานแห่งธรรมนั้นก็คือ การเจริญ สติเจริญสมาธิ บนฐานแห่งธรรมคือสมถะและวิปัสสนา ที่ชาวบ้านทั่วๆไปชอบเรียกว่านั่งสมาธินั่นเอง นุสติธรรม ก็คือการระลึกถึงธรรมที่เราควรน้อมเข้ามาศึกษาน้อมเข้ามาในตน น้อมเข้ามาใส่ตนเพื่อพิจารณา ธรรมต่อไปนี้จะขอกล่าวคติธรรมที่ควรระลึกนึกถึงน้อมนำมาพิจารณาเพื่อให้เกิดวิปัสสนา น้ำร้อน และน้ำเย็น เตรียมไว้เพื่อดับไฟ สองกอง กองหนึ่ง สำหรับน้ำเย็นที่จะดับ เอามารดดับไฟ ไฟที่มีน้ำเย็นรอ ที่จะรับอยู่แล้วรับการดับอยู่แล้ว ส่วนไฟอีกกองหนึ่ง ก็ซึ่งนำมาซึ่งน้ำร้อน ก็จะเอามาดับไฟกองนั้นเช่นเดียวกัน เรียกว่าเอาร้อนดับร้อนอีกกองหนึ่งเอาเย็นดับร้อน ว่ามันจะเกิดผลอย่างไร ขอท่านโปรดจงมีโยนิโสมนสิการ น้อมนำมาพิจารณาโยนิโสมนสิการให้เกิดขึ้น เกิดธรรมแห่ง ความเป็นจริงที่จะมองเห็นทุกสิ่งในชีวิต น้ำร้อนดับไฟร้อน ชัดเจนเลย ยังดับ ไฟร้อนก็สามารถ ดับ มอดลงได้จากน้ำร้อนทั้งที่ว่าเป็นของร้อนน้ำร้อนเช่นเดียวกัน ก็ดับลงได้ด้วยน้ำร้อน พอดับลงแล้วก็มีไอ ร้อนมีควันมีไอร้อนยังคงอยู่ น้ำเย็นเอามาเทดับไฟอีกกองหนึ่งก็สามารถดับลง ด้วยน้ำเย็น แต่ก็ยังมีควันไฟ ที่ดับลงยังที่มอดลงแต่ก็ยังมีควันเช่นเดียวกัน น้ำเย็นมาดับ เหลืออยู่มอดลงด้วยน้ำเย็น อีกไฟกองหนึ่งสามารถดับลงมอดลงด้วยน้ำร้อน แต่ก็มีควันไอร้อนเช่นกัน ไฟร้อนก็สามารถดับไฟได้ไฟเย็นก็สามารถดับไฟได้ ตรงนี้จะเทียบกับหลักสัจธรรมในหลักใด ช่างตีมีด เอาความ ร้อน เผาเหล็ก เหล็กนั้นต้องใช้ของร้อน ละอุ คลุมีความร้อนอย่างสูง เผาเหล็กจนแดง เหล็กนั้นเป็นของ พอใช้ ไฟชุบเหล็กเผาเหล็กจนแดงแล้วเหล็กก็อ่อน เหล็กก็อ่อนแล้วก็ทุบด้วยค้อน ปอนที่มีน้ำหนัก ทุบด้วยค้อนปอนที่มีน้ำหนัก พอสมควรแล้วมีด แล้วเหล็กนั้นก็อ่อน ก็ขยายตัวตามแรงความ ทุบ แรงกระทบ ด้วยค้อนปอน จากช่างตีมีด เหล็กนั้นขยายแบนลงไปเป็นคมมีด ที่แรกเป็นเหล็กหนาแต่สามารถเบาบางเป็นเหล็กที่มีคมได้เพราะความร้อนทุบด้วยค้อน ต้องทุบทั้งตี ด้วยกำลังน้ำหนักค้อนปอน เหล็กนั้นต้องใช้ความร้อนและความหนักหน่วง จึงกลายเป็นเหล็กที่มีคมและมี พลานุภาพมีประโยชน์มากมาย แต่ของดิบ ก็ยังใช้ความร้อน เอาหุงต้มให้สุกได้ ถ้าไม่ของดิบๆนั้นเอาของ ไปทำให้สุกนั้นคงไม่สุกแน่นอนต้องเอาของร้อนไปต้มให้สุกของดิบจึงจะสุก ของดิบหรือเหล็กที่เป็นของแข็งเทียบกับบุคคลเช่นไร บุคคลที่มีมานะทิฏฐิมีกิเลสตัณหาราคะอุปทานอันกล้า ทำให้มีนิสัยจิตใจก้าวร้าวแข็งกระด้าง ก็ต้องทุบด้วย ต้องกำราบด้วยของร้อน เหมือนอาหารดิบกับเหล็ก ต้องใช้ความร้อนเผาผลาญ จึงเกิดความสุข และ มีความรู้สึกว่ามีอำนาจคือเหล็กนั้นกลายเป็นเหล็กที่คมได้ แต่ น้ำเย็นของเย็นนั้นสำหรับปราบของร้อนเท่านั้น ของร้อน บางอย่างแต่บางอย่างก็ยังใช้ร้อนดับร้อนก็ยัง มอดลงได้แต่ความร้อนบางอย่าง ต้องใช้ความเย็นดับ ตรงกับหลักธรรมใดขอฝากท่าน ผู้ศึกษาธรรมน้อมนำไปพิจารณา ตรงกับหลักธรรมใดของพระพุทธองค์ ขอท่านผู้มีการศึกษาผู้มีปัญญาจงน้อมนำไปพิจารณาให้สติปัญญาเกิดวิปัสสนา ดังที่กล่าวมาทุกประการจากคติธรรมนี้ ในช่วงการปฏิบัติธรรม คติธรรมนี้ขึ้นจึงน้อมนำมาประกาศมาชี้แจง มาพรรณนา เพื่อน้อมนำให้ท่านทั้งหลายได้ร่วมกันพิจารณาให้เกิดความรู้เกิดความเข้าใจพร้อมไปพร้อมกัน